เราก็เหมือนกับคนสองคน ขอเลือกคำว่าเจ็บมาเก็บเอา ไว้ หากต้องมีคนเสียใจให้เป็นฉัน เอง
คนที่รัก ร่างกายนั้นเจ็บไม่นาน คนไม่รัก ใกล้กันช้ำใจยิ่งกว่า
อ้าวฟังทั้งสองฝ่ายร้องเสร็จเรียบร้อยนะครับถึงเวลาสำคัญใครจะเป็นฝ่ายชนะในวันนี้คณะกรรมการต้องตัดสินใจครับ ชูป้าย เป็นเอกฉันท์ด้วยนะครับเป็นเอกฉันท์ด้วยนะครับวันนี้โบนัสรับไปอีก 5,000 บาท แล้วก็ต้องขอบคุณนะครับทั้งตูนทั้งโบนัสนะครับที่วันนี้มาสร้างสีสันให้กับเราโอ้ตัวเล็กมาด้วยเหรอตัวเล็กมาด้วยเหรอโอ้ยโอ้ยน่าเกลียดน่าชังน่าเกลียดน่าชัง ผู้หญิงเหรอคะโอ้ อ้าววันนี้ขอให้ทั้งครอบครัวนะครับมีแต่ความสุขนะครับเอาขอบคุณมากๆครับ เอาก่อนที่จะพบผู้แข่งขันคนต่อไปนะครับแน่นอนครับสิ่งดีๆที่เรานำมามัด ครูมหาครูสแตมวันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้เนี่ยเนื่องในช่วงนี้เป็นเทศกาลลอยกระทง กระทงเนี่ยยังลอยไปตามสายน้ำ
โคมยังลอยไปตามสายลม
แต่ดวงใจของกระผมเป็นไงทำไมมันจมอยู่กับเธอ
มาถึงก็จีบเจสซี่หนักเลยนะครับแล้วครูสแตมครูมหาพวกเขาจะมาร้องเพลงพื้นบ้านแบบไหนเนื่องในวันลอยกระทงพรุ่งนี้กลับมาชมกันต่อ
แจวเรือไปถึงปากอ่าวแจวเรือไปถึงปากอ่าวขอเชิญพี่ดาวลุกขึ้นมาแจว
จะไปถึงบางตะลิ่งจะไปถึงบางตะลิ่งแล้วนั่งเห็นผู้หญิงกระแจว